สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับ Isuzu D-Max ข้าวหลามตัดแต่แม่งโคตรพิเศษตรงไหนรู้ไหม มือเดียวป้ายแดงขับสี่นะครับ แล้วก็ สี่ประตูตัวสูงด้วยนะพันเข้าใจใช่ไหม มาดูกันเลย ไฟหน้าเนี่ยโคตรใสเลยอย่างกับรถป้ายแดงเลย นะฮะไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในไม่ควรจะพูดอีกแล้วนะครับ กระจังหน้าโครเมียมเงาวิ้งเลย แล้วก็ไฟสปอตไลท์หนึ่งคู่เนี่ยใสกิ้งเลยนะเว้ยพัน คันนี้ ผมเนี่ยอยากให้คนที่ได้ไปเนี่ยคือคนที่อะไรรู้ไหม คนที่โคตรลำบาก แต่เขาเก็บหอมรอมริบมาเนี่ย เพื่อจะมาซื้อรถกระบะหน้านี้โฉมนี้ แล้วดันมีเงินราคานี้พอดี ไม่อยากให้ไปซื้อที่เต็นท์อื่น เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมือเดียวป้ายแดงขับสี่ สี่ประตูตัวสูงสีดำ มันก็เลยต้องเป็นที่พี่ที่เดียวเท่านั้น เพราะที่อื่นไม่มี รถขนาดนี้มือเดียวเป็นไปได้เหรอพัน แต่นี่เป็นไปได้แล้วเรามีเอกสารยืนยันชัดเจน ฉะนั้นผมอยากให้คนที่แบบว่าแบกเงินประมาณ สองแสนนิดๆอ่ะ มาแล้วเงินแม่งเปื้อนไปด้วยเหงื่อ นั่นคือจะทำให้พี่โคตรภาคภูมิใจ แล้วพี่อยากจะจับลูกค้ามาอย่างเงี้ยปึ๊ก เราเข็มสักที่พี่ซ่อนอยู่ไว้ข้างหลังเว้ย แล้วกรีดตรงหน้าอกเขาว่าดีพนรัตน์ อะไรนะ มันเป็นความในใจไงพี่เอาเครื่องสักที่ออกมา ดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าเป็นของแถมให้เขา จับอย่างเงี้ยแล้วกระชากเสื้อ ลายสก๊อตแขนกุดของเขาออกมา
คนจะมาซื้อต้องมีลายลายสักด้วย เราจะสักให้
คือมัน พันดูมันมันดีอ่ะ แล้วเราก็รู้เจ้าของเป็นใคร เจ้าของเป็นใคร เจ้าของโรงเรียน นะครับล้อแม็กเนี่ยสเปคเดิมๆหมดเลยนะ แล้วโป่งดูดิ ไม่มีเบียดเลย ไม่มีเบียด ดูสีดูรถดู body ดิ สวยเงาวิ้งมาก เห็นปะเนี่ยน้องพันธุ์เขาถ่ายให้พวกคุณดูแล้ว สี่ประตูตัวสูง เนี่ย ข้างในนี่เลยพัน พวงมาลัย ช่องแอร์แล้วก็ขับสี่อยู่ตรงนี้ ปรับตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็เกียร์ธรรมดา คือพันเอ้ย คือเป็นรถที่แบบ โอ้โห ดู เบาะเดิมๆอ่ะ เดิมๆ clean clean อ่ะ เห็นว่าภายในเอี่ยมปะ เอี่ยมมากนะครับ เอี่ยมสุดๆ ใหม่กิฟ แล้วก็ดูแผง แผงประตูกระจกไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่มือหมุน เนี่ย ใหม่มากรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะ น่าเคารพนับถือมากๆนะครับ แล้วดู ข้างในขอขอลองนั่งหน่อยนะ นี่ กระจกไม่มีแตกหัก แต่ฝาอาจจะมีชำรุดนิดนึงนะ ตรงที่ไม่ค่อยอยู่นะ แล้วก็นี่ ที่ใส่แว่น หนังอะไรยังไม่มีขาดเลยนะ ไฟไฟติดหมดนะครับ เอี่ยมมะพันดูดิ เกียร์ธรรมดา นะครับ แล้วก็วิทยุเดิมๆอย่างที่น้องเขาส่องให้ดูแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน คือ ไม่รู้จะพูดอะไรกับรถคันนี้เพราะเขาใหม่ไงพัน ดู ร้อยร้อยขีดข่วนแม่งไม่มีเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเบาะด้านหลังกับข้างหลังเบาะด้านหน้าสองอันนะ เห็นบ้าใหม่ปะ ดูดีมาก รถเนี่ยนั่งคนเดียวนะครับ คันนี้ปี สองพันหก แล้วสามารถแล้วพันรู้ไหมอีกอย่างหนึ่งคืออะไรสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วลูกโตระดับหนึ่ง นะครับ สามารถนั่งได้สบายเลย แล้วก็อยากจะหาอาชีพเพิ่มใช่ไหมอาจจะเป็นพนักงานบริษัทใส่ของไปขายได้ขนผลไม้ไปขายตามปั๊มได้ หรือไปขายตามตลาดนัดได้นะครับ แล้วมาดูไฟท้าย ใหม่กิฟเลยไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในเลย โลโก้ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ i-Tech แม่งอยู่ครบแปลว่าอะไรรู้ว่าเครื่อง สามพัน ดีเซลขับ สี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ไฟท้ายด้านหนึ่งแดงก่ำใส่กิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน กันชนท้ายมีให้พร้อม เดิมมาก เดิมเดิมมากเดิมมาก โอ้โห ที่สุดเลยว่ะ เดิม เดิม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  นะ รถไม่เคยขนของหนักเลยนะครับเพราะว่าเรารู้ประวัติคันนี้ดีแล้วก็รู้ว่าเจ้าของเป็นใครมาดูอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็สวย สะอาดเกลี้ยงมากนะครับล้อแม็กเดิมๆพวกคุณเห็นกันอยู่แล้วมาดูแผงประตูกันต่อ เอี่ยมมากนะครับ แล้วก็มาดูเบาะข้างคนขับกัน ปีกไม่มีล้ม เอี่ยม นะ ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วเราจะไปดูห้องเครื่องกัน ไม่มีแตกอะไรงา สำหรับห้องเครื่องนะครับ ฝาเดิมนะ ฝาเดิม คานหน้า แล้วก็แก้มข้างเดิมหมดมาดูคานหน้ากันคมเลย คมกริบ เดิม เดิมมาก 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 แผ่นเพจ คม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 นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ นี่ เดิม ต้องสีแบบนี้นะ เขาจะไม่สีดำเลยนะ ของเดิมๆเนี่ย ห้องเครื่องต้องสีแบบนี้ นี่ นะก็สำหรับใครสนใจเนี่ยนะ เข้ามาดูเข้ามาลองเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นอีกแล้วนะครับ เพราะว่าคุณสามารถให้เราไปส่งได้เลย ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ขายสดจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะ สนใจเนี่ยมาลองขับได้ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากให้ไปส่งเลยก็ได้นะฮะ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นโทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ